ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีคลองหลวงแพ่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีคลองหลวงแพ่งจะตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน สำรองให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่3เป็นขบวนรถที่277ต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีกบินทร์บุรีขบวนรถที่นี้เมื่อออกจากสถานีคลองหลวงแพ่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่ป้ายอยู่รถคลองอุดมใจสถานีต้นและก็ปลายทางสถานีกบินทร์บุรีครับ